สวัสดีครับ ทุกท่านนะครับที่ ชมวิดีโอนะครับที่ผมทำขึ้นมานะครับก็เป็นการแบ่งปันความรู้นะครับที่มีแล้วกันนะครับสำหรับคนที่รู้แล้ว นะฮะก็อาจจะ ดูผ่านๆก็ได้นะครับหรือถ้าใครรู้แล้วนะครับทำวิดีโอแบบผมมาเผยแพร่ต่อนะครับก็ได้นะครับโอ้แบ่งปันความรู้กัน นะฮะ ตอนนี้ก็ใกล้สิ้นปีแล้วนะครับนี่ก็เดือนธันวาแล้วนะครับแต่ฝนยังตกอยู่นะฮะก็งงกันไปนะครับก็หลายๆคนก็ใกล้ปิดโปรเจกต์นะครับเร่งงานกันใหญ่เลยนะครับก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยจะได้มีแรงไปเที่ยวปีใหม่ นะครับก็พอดีมีคนถามมานะครับว่าการติดตั้งภาษาทำยังไงนะครับทำยังไงได้บ้างนะฮะก็จริงๆก็ติดตั้งแบบปกติก็ได้แต่ว่าตัว Joomla 2.5 นะครับ.8 นะครับก็มีระบบติดตั้งภาษาแบบใหม่ นะครับที่ไม่ต้องไปดาวน์โหลดนะครับก็คือติดตั้งผ่าน web ได้เลย นะครับแล้วก็มีคนถามมาว่าการเปลี่ยนภาษาจะเปลี่ยนได้ไหมนะครับอย่างเช่นคำนี้ นะครับ <coughs> คำว่า hit เนี่ยนะครับทีม Joomla เขาเขียนเป็น hit นะครับผมอยากเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหมนะครับก็ตอบได้เลยว่าเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนได้เป็นจะเป็น page view นะครับมีคนถามว่าเป็น page view ได้ไหมได้นะครับ หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับได้หมดนะครับ category เปลี่ยนได้ไหมนะครับ <coughs> เปลี่ยนได้ทุกส่วนนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับอย่างแรกลองไปดูเรื่องการติดตั้งภาษาก่อนนะครับการติดตั้งภาษาของตัว Joomla เนี่ยนะครับเมื่อก่อนเราก็ต้องไปที่ extension ใช่ไหมครับ extension manager แล้วก็ install นะครับโดยการ browse ผ่าน ตัวแพ็กเกจนะครับ หรือติดตั้งผ่าน URL นะครับณตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะครับตอนนี้มีตัว install language มาให้ตรงนี้เลย นี่นะครับหรือ นะครับไปที่ language manager ก็จะมี install language นะครับก็จะเป็นทางเข้าทางเดียวกัน นะครับก็จะกลับมาตรงนี้นะครับ ถ้าเราบอกว่าเราอยากได้ภาษาไทยนะครับก็ลอง search ดูนะครับภาษาไทย นะฮะมันมีแพ็กเกจมาเพียบเลยนะครับ น่าจะเป็นบั๊กหรือเปล่านะครับ คือแพ็กเกจเดียวกันหมดเลยนะครับสังเกตเดี๋ยวก็แจ้งกับทีม นะครับ ก็วิธีการติดตั้งก็คลิกนะครับหน้าภาษาที่ต้องการติดตั้งนะครับก็จะมีทั้งด้านหน้าและด้านหลังติดมาเลยนะครับ เสร็จแล้วก็กด install นะฮะรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะไปโหลดที่ เซิร์ฟเวอร์นะครับ Joomla แล้วก็มาติดตั้งให้เนี่ยครับบอกว่า install ไทยนะฮะ was successful นะฮะเราก็ไปดู นี่มีภาษาไทยมาแล้วนะครับ <coughs> นะฮะ ทีนี้ ก็จะเปลี่ยนได้ถ้าเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเปลี่ยนได้นี่ หน้า web ก็เปลี่ยน เป็นภาษาไทย นะฮะ ถ้าต้องการเปลี่ยนก็คือก็คลิกหน้าชื่อภาษาที่เราต้องการเปลี่ยนเป็น default นะฮะเราก็คลิกที่ default นะฮะสังเกตดาวจะย้ายที่ละนะฮะ แล้วก็ มาดูหน้า web อีกทีนึงเห็นไหมครับ ส่วนเรื่องการทำ web หลายภาษาเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้มีคนถามว่าต้องการเปลี่ยนนะครับต้องการเปลี่ยนคำว่า hit นี่ ไปเป็นอย่างอื่นนะครับก็ เนี่ยครับมันจะมีเมนูที่ชื่อ override อยู่ นะครับ override เห็นไหมครับ เมนูนี้ นะฮะคลิกไปดู นะครับมันก็มีอะไรไม่รู้นะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนคำว่า hit hit เป็นภาษาอังกฤษนะครับอยู่ด้านซ้ายนะฮะด้านหน้า web เนี่ยเห็นไหมครับมันเลือกภาษาอยู่ ก็กด new ครับ แล้วมันจะมี ให้ใส่ข้อมูลนะครับ ถ้าไม่รู้นะครับถ้าไม่รู้ว่าไอ้คำว่า hit เนี่ยมันต้องใส่อะไรเนี่ยนะครับด้านขวามือมี search ให้ครับ ก็ใส่คำว่า hit ลงไป นะฮะแล้วก็กด search นะครับมาเต็มเลย นะฮะ ก็สังเกตง่ายๆครับอย่างคราวนี้ นะฮะ มันมี colon เห็นไหมฮะมี colon เหมือนกันแล้วก็มี <coughs> สัญลักษณ์แปลกๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ตรงนี้มันเขียนบอกว่า com underscore นะครับ content article hit มันก็น่าจะเป็นตัวคอหลัก นะฮะ มี colon ด้วยก็จะตรงกับที่หน้า web นะฮะ ก็คลิกตรงนี้เลยครับปึ้ง เห็นไหมครับมันก็จะไปเอา ค่าตัวแปรของภาษาเนี่ยมา แล้วก็มีคำมาให้นะครับอยากเปลี่ยนเป็นอะไรล่ะอยากเปลี่ยนเป็น page view ก็เปลี่ยนอย่างนี้เลย เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนค่ามันจะเอาค่าตัวนี้นะครับเปลี่ยนเป็นตรงนี้ นะครับที่ภาษาอังกฤษนะฮะด้านหน้า web นะฮะไฟล์อยู่ตรงนี้นี่ เสร็จแล้วก็เซฟครับ นี่เห็นไหมครับก็จะมาแล้วตึ๊ดตึ๊ดไปดูหน้า web นะฮะอันนี้ยังเป็นฮิตอยู่ refresh ทีหนึ่ง เห็นไหมครับกลายเป็น page view แล้ว นี่ นะครับ แล้วภาษาไทยล่ะนะครับไปเปลี่ยนภาษาก่อน <coughs> นะครับตั้งภาษาไทยเป็นdefault ปึ้ง ภาษาไทยเป็นคำว่าฮิตนี่ฮิตแบบนี้เลยนะครับ เราก็ไปที่ override นะครับ เลือกภาษาก่อนนะครับนี่บางคนบอกเอ้ยเปลี่ยนแล้วทำไมไม่เปลี่ยนลืมนะครับ เราต้องการเปลี่ยนภาษาด้านหน้าก็เลือกเป็นไทยนะครับไซส์ แล้วก็กด new นะฮะแล้วก็มา search ครับ นี่ก็จะเจอแล้วนะครับคลิก เปลี่ยนเป็นอะไรดีนะครับ จำนวน คน ดู โทษทีนะครับ จำนวน ที่อ่าน นี่ จำนวนหน้าที่เปิดจำนวนครั้งที่เปิดอ่าน อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แล้วแต่นะครับอยากเปลี่ยนเป็นอะไรก็เปลี่ยน นะครับไม่ต้องเอาตามผมก็ได้นะครับอันนี้ผมเปลี่ยนให้ดูว่ามันเปลี่ยนเฉยๆนะครับ นี่ครับภาษาไทยไซส์นะครับแล้วก็เซฟครับ แล้วมาดู นี่นะครับทีนี้เราจะเปลี่ยนตรงไหนก็เปลี่ยนได้หมด นะครับอย่างเช่นคำว่าลืมรหัสผ่านนะครับโอ๊ยบางทีเราแบบ มันบางคนบอกไม่เข้าใจไอ้ลืมรหัสผ่านคืออะไรนะครับเราก็เปลี่ยนใหม่ ให้มันยาวขึ้นอีกหน่อยนะฮะ สมมติ จำรหัสผ่าน ไม่ได้ คลิก อะไรอย่างนี้ นะครับ ที่นี่นี่ แล้วก็เซฟ นะครับ นี่ก็จะเปลี่ยนละ ลืมชื่อผู้ใช้นะครับ ปึ๊บ search หา คลิกเพื่อเอาค่ามานะครับ คลิก ที่นี่ เซฟ นี่นะครับ เราสามารถกลับมาเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ตลอดเวลานะครับนี่ นะครับ ก็เปลี่ยนได้ทุกส่วนเลยนะครับทุกส่วนเลยนะครับ สามารถเปลี่ยนได้หมด นะครับเพราะว่าบาง web นะครับ บาง web เนี่ยใช้คำเดียวกับที่ ทีมนะฮะทีมเขาแปลมาเนี่ยไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าอยากเล่นกับอย่างถ้าเป็น web วัยรุ่นหน่อยก็อาจจะเปลี่ยนนะครับบางอย่างมันไม่ใช่แบบนี้ ใช่ไหมครับอย่างคำว่าเผยแพร่อะไรเงี้ยนะครับเผยแพร่เมื่อไหร่อะไรเงี้ยอยากจะเปลี่ยนเขียนโดยใคร นะครับอาจจะอยากเปลี่ยนอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ อันนี้คือวิธีการนะครับติดตั้งภาษาแล้วก็เปลี่ยนนะครับตัว ภาษานะครับ ให้เป็นไปตามความต้องการครับสิ่งสำคัญนะครับอย่าลืมเนี่ยครับบางคนบอก search ไม่เจอนะครับลืมดูว่าเอ๊ะตัวเองใช้ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ นะครับ นะครับก็คราวหน้านะครับถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวผมจะมาสอนเรื่องการทำเว็บไซต์หลายภาษานะครับหลายภาษาที่มีปุ่มสวิตช์ภาษาเลย นะครับ นะครับส่วนตอนนี้ก็ต้องขอบคุณครับ